สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ จะเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้วันพฤหัสวันที่ 20 นะคะ วันที่ 20 นะคะวันนี้มาในหัวข้อนะ 5 เทคนิคทำวิดีโอให้น่าสนใจเนาะ เป็นวิธีการทำวิดีโอแบบเบื้องต้นนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มการทำวิดีโอนะคะ ก็ เข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ วันนี้ทำวิดีโอให้น่าสนใจเอา 5 เทคนิคไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ถ้าคุณรู้แล้วบางทีวิดีโอคุณต่อวิดีโอต่อไปเนี่ยอาจจะ สวยขึ้นก็ได้นะคะ ก็เข้ามาเรียนรู้กันเนาะนะคะ 5 เทคนิคในวันนี้สวัสดีคน 1 ล้านคนค่ะ มาเร็วจังเลยเดี๋ยว เพื่อนๆทำงานด้วยอาจจะ พูดเสียงดังไม่ได้นะคะ ก็ เหมือนการเล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะจะได้แบบไม่ต้อง เรื่องของการพูดจะได้ไม่ต้อง ยังไงนะแบบจริงจังจนเกินไปไม่ซีเรียสจนเกินไปเนาะสวัสดีคุณประคอง <laughs> มาเป็นคนแรกเลยสบายดีสบายดีค่ะ <laughs> คุณขายอะไรวันนี้ คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์คุณมาเรียนรู้การทำวิดีโอ ได้เลยนะ เสียงชัดไหมคะคุณประคอง ตอบให้เขาด้วย อ๋อชัด ขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ฝากแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวโค้ชน้อยจะแชร์ ไปในกลุ่มก่อนเนาะ ขออนุญาตแชร์ในกลุ่มก่อนนะคะ สวัสดีค่ะครูนิกกี้ใช่ไหมครูนิกกี้คิดถึงมากๆเลยนะคะ หายไปไหนเนิ่นนาน ไม่บอกไม่กล่าวชัดค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คิดถึงนิกกี้นะคะ ครูนิกกี้เนาะ โอเค แชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บางทีการทำวิดีโอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการทำ YouTube ไม่ว่าจะเป็นการทำวิดีโอลงหน้าเพจเนาะ วิดีโอแบบแบ่งปันในเรื่องราวแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณมี 5 ข้อนี้ นะ ถ้าคุณมี 5 ข้อนี้ โค้ชน้อยเชื่อว่าวิดีโอของคุณปังแน่นอนนะคะ ดังนั้นถ้าอยากให้วิดีโอปังนะ ควรที่จะ มี 5 ข้อนี้ถึงจะไม่มี 5 ข้อนะ มีสัก 3 ข้อก็ได้เนาะ 3 ข้อหรือ 4 ข้อก็ได้เนาะ เดี๋ยว ข้อ 1 ก็คือนะคะ ภาพต้องชัดนะคะ ภาพต้องชัด เคยเห็นไหมคะวิดีโอที่เบลอ โค้ชน้อยเคยแบบถ่ายคลิปแล้วมันเบลอ เกิดจากอะไร บางทีกล้องของเราอะ มันปรับความละเอียดนะคะมันปรับความละเอียด บางทีความละเอียดมันลดลงนะคะเวลาที่เราไปถ่ายทำคลิปนะคะทุกครั้งที่เราไปถ่ายทำคลิปนะคะ โค้ชน้อยอยากที่จะให้ดูแบบตรงเลนอะตรงเลนตรงเนี้ยนะคะตรงเนี้ยที่โค้ชน้อยชี้เนี่ย เช็ด ให้มันใสเช็ดให้มันดีๆนะคะเวลาที่เราไปถ่ายทำวิดีโอเนี่ยถ้าบางทีมีอะไรมีฝุ่นเกาะมีฝุ่นติดเนาะมันจะทำให้วิดีโอของเราเบลอนะคะถ้า เราปล่อยให้มันเกาะเนี่ยวิดีโอก็ไม่ชัดเจนไม่สวยนะคะ คุณสอนฉันหน่อยโอเคคุณเอา5เทคนิคเบสิกนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลัง <laughs> นะคะก็คือนะคะข้อที่1ก็คือภาพชัดเนาะนะคะถ้าคุณอยากที่จะถ้าคุณ ถ่ายทำจากกล้องมือถือใช่ไหมถ้าคุณแบบถ่ายทำวิดีโอจากกล้องมือถือเนี่ยโค้ชน้อยแนะนำนะคะว่าให้เป็นกล้องสดเนาะกล้องสดมันจะทำให้ภาพคมชัดมากกว่าการใช้แอปแต่ถ้าเวลาที่เราเอากล้องสดถ้าแบบใครเป็นสิวเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ขาดความมั่นใจเนี่ย ก็ ใช้กล้องแอปได้นะคะกล้องแอปแต่เราก็ปรับที่แบบมันไม่เวอร์จนเกินไปอ่ะไม่ถึงขนาดว่าอุ้ยแบบ แบบ เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะไรแบบนี้เราต้องแบบเอาแบบให้มันใกล้เคียงกับตัวจริงเราให้มากที่สุดนะคะก็มันก็จะช่วยทำให้ภาพของเราคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะสำคัญนะคะสำคัญเวลาที่เรา ทำภาพไม่ชัดอ่ะมันก็ ทำให้คลิปของเราถ้าคอนเทนต์ไม่ดีจริงๆอ่ะ โค้ชน้อยคิดว่าคงแบบเป็น คลิปที่แบบดูแบบ ไม่น่าดูอ่ะนะคะแต่ถ้าคอนเทนต์เราดีบางทีภาพเราก็ไม่ค่อยชัด บางทีก็อาจจะมียอดวิวเพิ่มขึ้นเยอะก็ได้นะคะแต่โค้ชน้อยอยากให้แบบมันชัดไปเลยนะคะ ข้อ2ก็คือการสั่นของภาพนะคะการสั่นของภาพ เกิดจากอะไรเกิดจากว่าเรามือไม่นิ่งถ้าเราเป็นมือ สมัครเล่นใช่ไหม เดี๋ยวปรับแป๊บ ถ้าเราเป็นมือสมัครเล่นอ่ะไม่ใช่มืออาชีพอ่ะ เราจะถือกล้องแล้วสั่นนะคะเราไม่รู้ว่าจะต้องถือโทรศัพท์ยังไงที่จะให้กล้องของเราไม่สั่นเราก็ต้องแบบไปเรียนรู้วิธีการจับกล้องจับโทรศัพท์มือถือถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือโค้ชน้อยแนะนำให้จับสองมือ มั่นนิ่งๆถ้าเราต้องการจะแพลนนะเราก็จับแบบ หนีบไว้แบบนี้นะแล้วก็แพนซ้ายแพนขวาอะไรแบบนี้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ภาพของเราสั่นถ้าภาพของเราสั่นเนี่ยมันจะทำให้ คนมาดูวิดีโอของเราน่ะ เขาเวียนหัวได้เขาปวดตาได้ถ้าเราไม่ใช่เพื่อนเขาถ้าเราไม่ใช่คนแบบคนโด่งคนดังถ้าคอนเทนต์เราอ่ะไม่ได้น่าสนใจอะไรนักหนาเนี่ย บางทีนะคะเขาอาจจะแบบว่า เลื่อน feed ผ่านไปเลยก็ได้นะคะคือแบบบางทีเขาอาจไม่สนใจเราเลยก็ได้เนาะเพราะว่า เขาเวียนหัวนะคะเขาเวียนหัวแต่ถ้าเราแบบส่งให้เพื่อนดูช่วยดูหน่อยอะไรอย่างนี้เพื่อนเขาก็อาจจะช่วยดูให้เราจนจบนะคะก็ ต้องปรับปรุงนะคะถ้าเราแบบ ถ่ายทำคลิปแล้วภาพมันสั่นนะคะก็ถ้าเรายังไม่มีอะไรนะ ไม้กันสั่นเราก็ถ่ายทำให้มันแบบสั่นน้อยที่สุดนะคะสั่นน้อยที่สุดมันจะช่วยทำให้ภาพของเรานิ่งนะคะ ข้อ3นะคะข้อ3อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะก็คือเสียงของคลิปนะคะเสียงของคลิปเคยเห็นไหมคะคลิปที่แบบดังมากอะ ที่เรากำลังดูคลิปอยู่ดีๆคลิปนี้แบบกำลังดูคลิปที่เสียงกำลังพอดีแต่คลิปใหม่ขึ้นมาแล้วเสียงแบบดังอะเข้าแก้วหูเราถ้าเราแบบเสียบ Small Talk อยู่ใช่ไหม กำลังดูคลิปนั้นแบบคลิปนั้นจบปุ๊บคลิปใหม่ขึ้นมาแบบโหเสียงดังมากเสียงแบบ แสบแก้วหูมากนะคะดังนั้นเวลาที่เรา ตัดต่อคลิปเสียงของเราต้องอยู่ระดับพอดี ถ้าตัดต่อในแอป KineMaster เขาจะมี ตัวปรับเสียงขึ้นลงถ้าเสียงเราดังไปอ่ะเราสังเกตได้ ตัวปรับเสียงมันจะขึ้นไปถึงสีแดงใช่ไหมแต่ถ้า เสียงเบาอ่ะมันก็จะอยู่ช่วงต่ำๆช่วงล่างๆใช่ไหมคะดังนั้นเราควรปรับเสียงของเราให้อยู่ระดับกลางนะคะสังเกตได้อยู่ระดับกลางมันจะทำให้คลิปของเราเสียงมาตรฐานเสียงพอดีนะคะ เรื่องของเสียงเนี่ย โค้ชน้อยว่ามันสำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะการ ใส่เอฟเฟกต์นะคะ สวัสดีค่ะครูพี่ทิพย์นะคะสวัสดีนะคะโดยเฉพาะการใส่เอฟเฟกต์บางทีเราเสียงเราพูดแบบ เสียงเราแบบเรียบๆอยู่ดีๆแล้วเสียงเอฟเฟกต์แบบดังติ้งขึ้นมาแบบดังมากๆนะมันก็ทำให้เราตกใจได้แต่ถ้าเป็นการเล่าหนังผีเนาะกำลังเล่าเย็นๆแล้วเสียงดนตรีเสียงลมดังๆมาอันนั้นมันก็คนละอารมณ์กันนะคะมันก็ ใช้ได้อยู่เนาะแต่ในกรณีที่เราทำคลิปพูดธรรมดาเนี้ยแล้วมีเสียงเอฟเฟกต์ดังมากขึ้นมาน่ะมันก็ทำให้คนดูตกใจได้นะคะดังนั้นเราควรที่จะปรับเสียงให้มัน smooth ให้มันพอดีด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่4ก็คือการใส่เอฟเฟกต์ให้มันลงตัว บางทีนะเอฟเฟกต์อ่ะ บางทีอ่ะใส่เยอะเกินไปอ่ะมันก็ดูน่ารำคาญนะคะดังนั้นเวลาที่เราใส่เอฟเฟกต์เนี่ยเราก็ต้องดูเนื้อเรื่องด้วยต้องดู ด้วยว่าเรากำลังทำคลิปอะไร และเอฟเฟกต์ส่วนไหนควรที่จะเป็นแบบไหน เอฟเฟกต์ไหนควรที่จะอยู่ตรงไหนนะโค้ชน้อยเคยไปดูบางคลิปคือแบบเขาใส่เอฟเฟกต์ได้มั่วมาก บางทีเขาเสียใจแต่เอฟเฟกต์เขาแบบตื่นเต้น หรือบางทีเขาตื่นเต้นแต่เอฟเฟกต์เขาแบบเป็นเสียงแบบเหมือนเศร้าใจอะไรประมาณนี้ มันก็ การใส่เอฟเฟกต์อ่ะมันก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่ไม่ถูกจังหวะของมัน มันก็ทำให้คลิปของเราดูน่ารำคาญ คลิปของเราดูไม่น่าสนใจนะคะ ดังนั้นเราต้องดูให้ดี ถ้าเราคิดจะใส่เอฟเฟกต์เราต้องดูจังหวะของวิดีโอของเราให้ดีนะคะ ว่าเราควรที่จะใส่เอฟเฟกต์ช่วงไหนใส่ยังไง แล้วก็ปรับเสียงเอฟเฟกต์ขนาดไหนดีเนาะ นะคะ ต่อไปข้อ 5 ก็คือ เนื้อหาต้องต่อเนื่องนะคะ เนื้อหาต้องต่อเนื่อง เคยที่ไปดูคลิปวิดีโอคลิป วิดีโอแล้วไม่เข้าใจไหม มีนะคะ มีนะที่แบบดูจนจบแล้วไม่เข้าใจอ่ะ เป็นเพราะอะไร ดังนั้นเวลาที่เราทำคลิปวิดีโอเราควรที่จะเล่าเนื้อเรื่องเนื้อหาให้มันแบบ ต่อเนื่องกันนะคะ ควรที่จะมีขึ้นต้นแล้วก็เนื้อหาแล้วก็มีตอนจบ เนาะนะคะ เราอย่าจับฉ่ายแบบเอานู่นมาใส่เอานี้เอาใส่เอานู่นนู่นนู่นถ้าเราเป็น vlog เที่ยวใช่ไหม vlog เที่ยวถ้าเราเอาคลิปตอนแรกอ่ะเป็นช่วงเที่ยว แล้วตอนกลางเป็นช่วงเดินทางตอนท้าย เป็นช่วงกินอะไรแบบนี้มันก็ไม่คนดูไม่เข้าใจแน่นอน ดังนั้นเราต้องเรียงเนื้อเรื่องให้ดี เรียงเนื้อเรื่องให้เข้าใจง่ายๆนะคะ มันจะช่วยทำให้คลิปของเราดูน่าสนใจดูน่าติดตามเนาะนะคะ ก็เป็น 5 เทคนิคนะคะ ที่โค้ชน้อยหยิบ มาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ทวนเนาะ ข้อ 1 ก็คือนะคะ ภาพต้องชัดเนาะนะคะ ภาพต้องชัดนะ ก็อย่ามาอ้างว่าไม่มีตังค์ซื้อกล้องนะ เราสามารถใช้โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วทุกครั้งที่จะอัดวิดีโอ เราก็ไปเช็ดตรงเนี่ย ตรง เขาเรียกอะไร ตรงเลนนะคะ ตรงเลนของโทรศัพท์ของเราให้สะอาดนะคะ ข้อ 2 ก็คือการสั่นของภาพนะคะ เราต้องพยายามทำให้ภาพของเรานะ นิ่งให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็เราก็สามารถไปเปิดดูวิธีการถ่ายภาพให้มันนิ่งนะคะ ถ่ายภาพยังไงไม่ให้แบบสั่นจนเกินไปนะ เขาก็จะมีสอนวิธีจับกล้องจับโทรศัพท์นะคะ ว่าจับแบบไหนที่จะทำให้ภาพนิ่งเนาะ ข้อ 3 ก็คือเสียงของคลิปนะคะ เสียงของคลิปควรที่จะพอดีนะคะ ไม่ดังไม่เบาจนเกินไป ถ้าดังมันก็ทำให้คนดูแบบตกใจอะ ถ้าเขากำลังดูคลิปที่เสียงของเขาพอดีพอดีอยู่อะ แล้วคลิปของเราอะเด้งเข้าไปแล้วเสียงดังมากเขาก็จะตกใจนะคะ หรือถ้าเบามากๆ เขาก็จะเงี่ยหูฟัง มันจะมีไหมคะ คนเงี่ยหูฟังไม่มีนะคะ เขามีแต่เลื่อนทิ้งเลย ถ้าเบามากๆเนาะนะคะ เขาเลื่อนทิ้ง ถ้าคอนเทนต์เราไม่ดีจริงนะคะ ถ้าแบบคลิปเราแบบไม่โด่งดังจริงๆอ่ะ เขาก็คงไม่ดูจนจบนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายเนาะ ต่อไปข้อ 4 ก็คือ เอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์ควรที่จะใส่ให้มันลงตัวนะคะเวลาที่ใส่เอฟเฟกต์อ่ะไม่ใช่ว่า มีอะไรก็จับใส่หมดนะคะหรือบางคนคิดว่าตัวเองแบบไปเรียนมาฉันใส่เอฟเฟกต์เป็นอ่ะฉันรู้ว่าเอฟเฟกต์นี้มาจากไหนฉันโหลดมาเยอะอ่ะคือใส่มาเต็มมันจะทำให้คลิปดูรำคาญคลิปดูน่าเบื่อนะคะถ้าใส่เอฟเฟกต์ไม่ลงตัวคือมีอะไรจับใส่หมดอะไรแบบนี้นะคะก็ เราใส่เอฟเฟกต์ได้แต่เราก็ต้องใส่ให้เป็นนะคะใส่ให้ลงตัวใส่ให้ถูกจังหวะว่าจังหวะเนี้ยเราควรใส่เสียงนี้นะจังหวะเนี้ยเราควรใส่เสียงนี้นะคะก็ลองไปดูนะคะว่าคลิปของเราเหมาะกับเอฟเฟกต์แบบไหนนะคะ ข้อ 5 ก็คือเนื้อหาต้องต่อเนื่องนะคะเนื้อหาเราควรที่จะเรียบเรียงให้เป็นเนื้อเรื่องแล้วก็ต่อเนื่องนะคะอย่าเอาเนื้อหาแบบ กระโดดตรงนั้นทีตรงนี้ทีตรงนู้นทีมา จับใส่จนคลิปของเราดูแบบไม่เข้าใจอ่ะคนดูไม่เข้าใจว่าคุณกำลังสื่อสารอะไรอยู่นะดังนั้นเราควรที่จะเรียบเรียงเนื้อเรื่องให้มันต่อเนื่องให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะคะก็เป็น5เทคนิคที่โค้ชน้อยนำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเนาะ ขอบคุณคุณประคองนะคะขอบคุณครูนิกกี้นะคะขอบคุณ ครูพี่ทิพย์ขอบคุณครูพี่ตุ๊กตามากๆนะคะที่ เข้ามาให้กำลังใจโค้ชน้อยนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะวันนี้นะคะอยู่บุรีรัมย์ฝนตกทั้งวันเลยฝนตกทั้งวันเลยสวัสดีค่ะครูพี่เล็กนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะจะจบแล้วนะคะวันนี้อยู่บุรีรัมย์ฝนตกทั้งวันนะคะแล้วก็มันก็ไม่ถึงว่าตกหนักนะแต่มันจะ รินอะฝนรินตั้งแต่เช้าเลย สวัสดีครูพี่ก้อยค่ะสวัสดีค่ะ นะคะมันจะรินอะรินทั้งวันแล้วอากาศมันก็จะเย็นมากๆนะ ครูพี่ก้อยสบายดียังคะเห็นว่าไม่สบายก็ อยากที่จะให้กลับมาไลฟ์แล้วอะคิดถึงนะคะคิดถึงก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะก็ถ้าพื้นที่ไหนเนาะเดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอะไรก็ดูแลสุขภาพของตัวเอง เกือบไม่ทันใช่ค่ะจะจบแล้วค่ะครูพี่เล็กจะจบแล้วช่วงนี้คนน้อยมาแบบสั้นมากๆเลย นะคะ ทานข้าวเพิ่งเสร็จโอเคค่ะ หนูทานข้าวตั้งแต่ 5:30 <laughs> ทานข้าวเสร็จก็มาไลฟ์นะคะทานข้าวเสร็จก็มาไลฟ์พอไลฟ์จบปุ๊บแต่ปกติก็จะไลฟ์ก่อนแล้วก็ไปทานข้าวแต่วันนี้คืองานเพราะถ้าเราเคลียร์งานเสร็จเร็วอะเนาะถ้าเราเคลียร์งานเสร็จเร็วเราก็สามารถที่จะทานข้าวก่อนได้ นะคะแต่ถ้าเป็นช่วงสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนอะไรแบบนี้นะก็จะแบบ เวลาทานข้าวก็ไม่มีนะคะ กรุงเทพก็ตกค่ะ สงสัยวันนี้ตกทั้งทั่วประเทศแน่นอนเลยนะคะ ก็อยู่นี้ก็ทั้งวันเลยนะ ฝนรินทั้งวันนะคะ ก็เย็นสบายดีเนาะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจให้ดีนะคะ สุขภาพใจดี สุขภาพกายก็จะดีตามมานะคะ รักทุกคนค่ะ ต้องไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย รักรักรักค่ะ